โจรที่ไหนก็จะไม่ใฝ่ฝันถึงเงินก้อนใหญ่กันล่ะใช่ปะโถแต่ก็โชคร้ายที่ตู้เซฟนั้นเปิดยากยากโอ้ยไม่นะมันไม่เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้เลยโอ้ยซวยจริงๆเลยวันนี้เนี่ย ได้เวลาแสดงความดีใจกับผู้ชนะรางวัลของเราแล้วอ้าวขอเสียงปรบมือกันหน่อยค่ะเร็วๆว้าวไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะนี่เรารวยกันแล้วเหรอ
Yes.
ไหนๆขอจับหน่อยจี
Yes.
ฉันพูดอะไรไม่ออกเลยอ่ะลองคิดดูสิว่าเราจะทำอะไรได้บ้างว้าวเงินเยอะแยะชะมัดเลยอ่ะ เร็วเข้าเร็วเข้าเราจะต้องคิดว่าจะเก็บเงินพวกนี้เอาไว้ที่ไหนดีไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงตู้เซฟนี้ปลอดภัยที่สุดแล้วว้าวเยี่ยมมากเลยทีนี้เราก็นอนหลับได้อย่างไร้กังวลแล้วฉันว่าฉันก็มาถูกที่แล้วนะเอาละเอาละเราไปพักผ่อนก็ได้แล้วล่ะเนาะ ฉันได้กลิ่นเงินชัดๆแต่ว่าก่อนอื่นจะต้องคิดหาแผนการกันก่อนเลยโอ้ยอุ้ยโจรแบบไหนกันเล่าที่ไม่ใส่หน้ากากกันนะฮะ ขั้นตอนแรกก็เรียบร้อยละมาลงมือกันเลย มาฉลองความโชคดีของเรากันเราเป็นมหาเศรษฐีตัวจริงกันแล้ว โอ้โอ้นี่มันอะไรกันครับเนี่ยพิลึกคนจริงๆเลยเธอเนี่ย ถึงที่หมายปลายทางสักที
Yes.
สองคนนั้นก็อยู่ที่นี่แล้วนี่คุณครับคุณจะสั่งอะไรหรือเปล่าครับ เธอสับสนไปหมดหุยฉันตื่นเต้นจังเลยเธอในนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากๆเลยอะว่าแต่เธอมีกระจกไหมคริสมีสิจ๊ะอันนี้เลยจ้า
Mm.
ฮันแน่ฮันแน่นั่นมันอะไรกันอะมีคนตามเรามาอย่างนั้นหรือนี่ฟังนะผู้หญิงคนนั้นต้องการอะไรบางอย่างจากเราแน่ๆเลยเธอแน่ใจเหรอแน่ใจสิฉันว่าเธออยากจะได้เงินของเรานะเราจะต้องสั่งสอนคนโลภมากซะหน่อยแล้ว
Oh. Mm. Uh-huh.
ฉันนึกอะไรดีๆออกแล้วล่ะเธอจ๋าโอ๊ยโธ่ฉันอยากจะไปมาลดีฟมาตั้งนานแล้วก็ดีจังเลยเนาะที่เราได้ซื้อตั๋วเครื่องบินมากันแล้ว โอ้เครื่องบินก็กำลังจะออกแล้วนะเนี่ย โอ้จริงด้วยเครื่องบินน่ะไม่รอเราหรอกเด้อ
Mm-hmm.
ฉันว่าเธอหลงกลเขาแล้วล่ะ
Yes.
โอ้เยี่ยมเลยทางสะดวกเยอะ เงินกำลังรอฉันอยู่ <laughs> ได้เวลาแล้วไม่มีใครมาหยุดฉันได้แล้วล่ะในตอนนี้เนี่ย <laughs> ระวังหน่อยระวังหน่อยเราจะทำให้เธอหนีไปไม่ได้เด็ดขาด เบาๆหน่อยเราจะต้องทำให้เธอเซอร์ไพรส์สุดติ่งกระดิ่งแมว เอาล่ะได้เวลาลงมือกันแล้วยิงเลย ว้าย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 อะไรกันคะเนี่ยอย่านะอย่าอย่าปิดน้ำเดี๋ยวนี้เลยนะนี่มันอะไรกันคะคุณพวกเธอควรจะอยู่ที่สนามบินกันนี่นะก็ได้ก็ได้ก็ได้ฉันจะเปลี่ยนแผนก็แล้วกัน อ๋อไม่รู้ซะแล้วว่ากำลังเล่นอยู่กับไผอยู่โอเคที่นี่ก็ไม่มีน้ำแล้วโอ้แย่แล้วสิแย่แล้วก็เกิดอีหยังขึ้นกันแล้วเนี่ยเร็วเข้าเพนกันดีกว่า โถเอ้ยอย่าพวกน้อมแนมพวกเธอสู้ฉันบ่ได้ดอกเฮ้เฮ้อยู่ไหนกันนะเอ๊ะเอ๊ะฉันมาแล้วเด้อ กำลังรออยู่เลยค่ะคุณรับความเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งตับเป็นไงโอ้โอ้ไว้เอาออกไปนะเอาออกไปฉันมองเอียงบ่เห็นเลยก็ได้พวกเธอวอนเองนะ <laughs> ตลกจังเลยเป็นไอเดียที่เจ๋งเป้งสุดๆอ่ะเดี๋ยวกันนะยังมีอีกนะ มาตามฉันมาสิ เรามาปลุกความร่าเริงในตัวเธอกันสักหน่อยป่ะเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะคิดว่าจะกำจัดฉันได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอฮะฟันไปเถอะแม่นางเอ้ย ช่วยด้วยฉันกำลังจะล้ม <laughs> ดูนั่นสิก้นจำเบ้าไปเลย เออจริงด้วย <laughs> นี่ยายสองแสบอีกแล้วเหรอ ฉันจะต้องสั่งสอนพวกหล่อนให้ได้ อ้ายรีบเพ่นกันดีกว่าเราอ๋อลูกอมนี่ อร่อยไม่เบาแฮะ เร็วเข้าหล่อนกำลังจะมาแล้วนะ
Wow.
เธอจะต้องติดกับดักแล้วแน่ โอ้เทปนี่เหนียวหนึบมากๆเลยฉันว่าแค่นี้ก็พอแล้วแหละไปกันเถอะเดี๋ยวนะฉันจะผ่านไปได้ยังไงกันเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนหรอกนะแค่ระวังตัวมากๆก็พอแล้วโอเคเกือบจะผ่านไปได้แล้วล่ะว้ายไม่นะไม่ เทปพันติดตัวฉันเต็มไปหมดเลยเมลิซาเธอทำอะไรของเธอเนี่ยกับดักของฉันพังหมดเลยว้ายโจรมาแล้วโจรมาแล้วเร็วเข้าเราจะต้องรีบเผ่นกันแล้วนะจ้าเอไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ยฮะโอ้ยดูเหมือนว่าเราจะทำสำเร็จกันแล้วนะช่วยเอาเทปออกไปจากตัวฉันทีสิโอเคไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงฉันจะทำความสะอาดเองใจเย็นๆก่อนสิฉันชักจะเริ่มไม่สนุกแล้วนะ ขาฉัน เงียบดีแฮะฉันว่าพวกเธอไปแล้วล่ะ ช่วยด้วย เป็นอะไรไปเราจะต้องรีบเอาชีวิตรอดก่อนทางนี้สิมาริซายายนั่นจะต้องหาเราเจอแน่ๆ นี่เธอจะบ้าหรือเปล่าใจเย็นๆก่อนสิตอนนี้เราปลอดภัยกันแล้วโอ้ยสงสัยว่าฉันคงจะกลัวเกินไปหน่อย อะไรกันเนี่ยได้เวลาเซอร์ไพรส์แขกของเราอีกครั้งแล้วโอ้จริงด้วยยายโจรนั่นจะต้องชอบกับดักนี่แน่ๆเอาละมาลงมือทดลองกันหน่อยดีกว่า ท่าทางจะอร่อยน่าดูแฮะส่วนผสมก็เข้ากันได้ดิบได้ดีสุดๆแล้วก็อันตรายมากๆอีกด้วยคนๆให้ทั่วๆแต่ว่ายังไม่จบแค่นั้นทำอะไรนะเฮ้คริสนั่นมันง่ายเกินไปจ้าอ๋อธรรมดาไปมันจะต้องอย่างนี้สิยายโจรตัวแสบจะต้องชอบแน่ๆว้าวว้าวแม่สร้างสรรค์สุดๆเลยอะเหลือแค่ส่วนผสมอีกไม่กี่อย่างโอเคเรียบร้อยละพร้อมปฏิบัติการ
Why?
<laughs> อีแย่กลิ่นแย่ชะมัดเลยฉัน
อะฮะ
อยากจะอ้วกนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการเป๊ะเลยเติมส่วนผสมอย่างสุดท้ายรับรองแขกของเราจะต้องชอบแน่ๆที่เหลือก็แค่อบที่เตาอบทาเรียบร้อยโอ้โหดูดีเชียวนะเนี่ยอ๋อใช่เลยจ๊ะเอ๋สองคนนั้นอยู่ที่ไหนกันนะ โอ้โหกลิ่นอะไรกันคะเนี่ยอู้สงสัยจัง
Wow.
เราลืมเครื่องดื่มไปแน่นี่จะต้องเป็นอาหารที่ลืมไม่ลงแน่นอน <laughs> ว้าวสุดยอดมาเราพร้อมกันแล้วได้เวลาพบกับแขกของเราแล้วโอ้แย่แล้วสิเธอฉันเดินออกไปบ่ได้ปะโถเอ้ยเดี๋ยวซับมากอกใส่หัวสะบ้อเนี่ย พายน่ากินจงบอยกำลังหิวอยู่พอดีเลย <laughs> อ๋ออร่อยสุดๆฉันไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอะ อ๋ออะไรกันเนี่ย
What?
ท้องของฉันโอ้ยจะต้องรีบไปเข้าห้องน้ำซะแล้วสิ แต่ว่าฉันก้าวขาบ่ออกมันติดอะไรกันล่ะเนี่ยเธอจ๋าเอากระดาษหน่อยไหมโอ้ขอบใจมากนะ
No.
ได้เวลาลงมืออีกแล้ว โอ้ใช่ มันก็นานเกินไปแล้วนะเนี่ย
Uh-huh.
โอ้สุดแสนจะ perfect ฉันว่าเธอคงมองไม่เห็นหรอก <laughs> ฝันไปเถอะเด็กน้อยเอ้ยฉันรู้ไตพวกเธอหมดแล้วนี่คือกับดักที่โง่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยล่ะ
Mm.
มันใช้กับฉันไม่ได้ผลหรอกนะ อ๋อวิปครีมอย่างนั้นเลยคิดจะทำอะไรนะเฮ้คริสตี้ มันอร่อยอร่อยแล้วก็เลอะเทอะมากๆนี่เน่นี่เน่ฮ่าฮ่ากินให้อร่อยนะจ๊ะ ไม่นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะเร็วเข้าสิขอพาหน่อยมีขนสัตว์อย่างนั้นเหรอโอ้ยพอกันทีพวกเธอตายแน่ เอาละพร้อมหรือยังจ๊ะเธอจ๋า เรื่องนี้จะต้องสนุกสนานแน่นอน <laughs> จ๊ะเอตู้เซฟอยู่ที่ไหนกันนะได้เวลาปฏิบัติภารกิจให้เสร็จสิ้นแล้วว้ายไอ้เจ้าแมงมุมอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะนี่ไกลกันละเนี่ย ว้ายตื่นบอด <laughs> ดูเธอสิแหม่ตลกชะมัดเลยเอ้าเมลิซ่าเป็นอะไรของเธอนะฮะมาให้ช่วยไหมล่ะไม่เป็นไรหรอกจ้ะฉันยังไหวอยู่ ตรงนี้มีตู้เซฟนี่ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยปีศาจพอกันทีเว้ยฉันรับไม่ไหวต่อไปแล้วนะอ๋องั้นเหรอจับตัวได้แล้วมาได้จังใดกันละเนี่ยนั่นคือตู้เซฟหรือเปล่านะ นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันตามหาเงินจ้าเงินจ้าพี่มาหาน้องแล้วจ้า
What?
อ๋อแบงค์ปลอมกับช็อกโกแลตเหรียญอย่างนั้นหรือ เป็นไปบ่ได้ <coughs> คุณซูครับคุณถูกจับแล้วนะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดอะไรทั้งนั้นครับเรียนเชิญทางนี้ด้วยครับ
Oh no.
คุณชอบเรื่องราวการปล้นที่ผิดพลาดตลอดเวลาของเราหรือเปล่าคุณอยากจะสั่งสอนโจรเจ้าเล่ห์คนนี้ยังไงกันเหรอคอมเมนต์บอกเราด้านล่างนี้ได้เลยนะอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ถ้าหากว่าคุณชอบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะคุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกสนานจากช่องทูมทูม SELECT เลยสักตอนเดียว